สวัสดีครับ ผมนายพงศักดิ์พันสาย นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอเสนาคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ
สวัสดีค่ะนางสาวรัตดาวันเผ่าพันธ์นะคะนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ อำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ครับสำหรับมื้อนี้เราจะได้พากันมาเยี่ยมชมแปลงพอนงม่วงจันทร์นะครับ ซึ่งตั้งอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนาคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับเนาะ
ครับผมนายนงวงจันทร์ อยู่บ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดหมู่แปดบ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนาง จังหวัดอำนาจเท่านี้แหละครับ ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทาง พชพัฒนาชุมชนของอำเภอเสนางเฮาที่เพิ่นมีโครงการมาลงให้ผม ความหวังของผมก็ขึ้นมาโดนแล้วก็ได้สม สมใจผมแล้วปีนี้ในโครงการของโคกหนองนาโมเดลนี่ ผมก็สิทำ สิ่งที่ผมอยากได้นี่ให้ดีที่สุด ที่ปลูกที่บำรุงทนุถนอมโครงการต้นนี้ต้นม่วงหรือ แนวใดเพิ่นสีนำมาให้ผมนี่ผมก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆให้มันได้ ลูดอกออกผลนั่นนะเพื่อเป็นตัวอย่าง ของหมู่บ้านของผมให้ได้ครับ ผม ดีใจหลายหลายที่โครงการนี้ที่มา ฮอดบ้านโนนสูงหมู่แปดของผม ในตำบลนี้ก็ในละแวกนี้ก็มีผมผู้เดียวครับที่ที่ ที่ได้โครงการนี้จากในหลวงของเพิ่นเนาะ ครับผมก็สิได้ เฮ็ดเป็นศูนย์เรียนรู้ของ ของในหมู่บ้านของผมและให้ แถวชุมชนในละแวกนี้ให้เพิ่นมาเยี่ยมมาเยียนมาเบิ่งมา ศึกษาดูงานของผมให้จนได้ครับ คือว่าคงสิสำเร็จอยู่อีกบ่หลายปีข้างหน้าเลยครับ ครับผมขอฝาก พัฒนาชุมชนของอำเภอเฮาไว้ว่าถ้ามีโครงการนี้ยังดีๆก็ มีแนวสนับสนุนผมอีกก็ขอ จากหน่วยงานของพชด้วยครับเด้อ
ค่ะ
ขอบคุณครับ